โอ้โหดูจากสภาพพี่เนาะยังจะขอเพชรอีก พี่เป็นคนจน ดูจากสภาพพี่แล้วยังจะมาขอเพชรอีกเนาะ ไม่ดูเลยค่ะ หาเงินสตรีมหาเงินใช้หนี้เนี่ย <laughs> เยอะจะตายขอเพชรอ่ะ อีในแชทเอ้ยในข้อความอ่ะ เอ้ยไอ้เนี่ยน่ะคอมเมนต์ใน คลิปอะไรเงี้ย ไอ้คนนั้น3คลิปอ่ะคอมเมนต์อยู่เดิมๆอ่ะ พี่ผมขอ60เพชรพี่ผมขอ60เพชรเอ้ยขอ60เพชร3คลิปมาคอมเมนต์อีก60เพชรอ่ะมาทำงานกับผมมา ไปไหนได้หรอก ขายน้ำอ้อย
Triple kill.
ขอขายน้ำปลาได้ไหมคะ
Team Wipeout.
อะไร
Dominating.
นี่ขายน้ำอ้อย <laughs> ชอบ กิน